ថ្ងៃនេះក៏បានសូត្រណា គិริมานพสูตรนะ លោកមិនស្រួលណា គ្រុនណា ក៏เลยណា ឲ្យសូត្រណា សូត្រเพื่อឲ្យบรรเทานะ บรรเทานะ การសូត្រក៏មានច្រើនយ៉ាងណា សម័យពីដើមណា
បានច្រើន
វាគ្រុនវា
សំ
ស្រួលមក
បានជួយមានរួយប៉ុណ្ណេះ
សូត្រមន្តវាជួយបានបន្ធៅบางយ៉ាងក៏មកវាក៏បទភេទសង្គមស្ដាប់ដូចគាត់មនុស្សចាស់ស្រួល បានឃើញតែตัวខ្លួនឯងវាមានច្រើនយ៉ាងច្រើនរោគណា
មានតាមួយដាក់មកពីតែដាក់មកម៉ែទាំងអស់គ្រប់គ្រួតាមទឿន
ក៏មានសញ្ញា10ណា សញ្ញាគឺความจำបានណា សញ្ញាក៏មាន
រួច3 8 តំណាប់ទៅលោកបងលំហាត់ក៏បងដាត់ណាំជុជុ
មានអនិច្ចសញ្ញាណា សញ្ញាក៏មានความจำได้หมายรู้นะ เกี่ยวกับความรู้สังพร้อมกับปิยา รู้พร้อมกับดีนะ ที่มาแปลว่าความจำบานนะ ตามศัพท์ก็น่าจะแปลว่าความเกี่ยวกับความรู้พร้อมนะ สังพร้อมกับดี อนิจจสัญญาความสำคัญนะว่าไม่เที่ยง อนัตตสัญญาความสำคัญว่าไม่ใช่ตัวตน อสุภสัญญาความจำสำคัญว่าไม่งาม อาทีนวสัญญานะ ความสำคัญว่ามีโทษ ปหานสัญญาความสำคัญว่าละด้วยการละ วิราคะสัญญาความจำได้นะ ความสำคัญถึงความปราศจากความกำหนัดวิราคะ นิโรธสัญญาความจำได้ถึงความดับ สัพพโลเกอภิรตสัญญาความจำได้ถึงความไม่ยินดี อภิรติ อันนี้อนาภิรตินะ จากอภิรติ อภิรตะ อภิรตินะ ความยินดี อนาภิรติ อนาภิรตะ ความไม่ยินดีนะ ในโลกทั้งปวง สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง แล้วก็อานาปานสติ อันนี้คือ หัวข้อนะที่ขยาย แต่ละอย่างแต่เวียก็เมียนโตหมด อย่างมายางที่นิจสัญญา เวียกันตรงเวียนั้น สิ่งนี้นะอนิจจสัญญาตรงกันข้ามมันอนัตตสัญญากับอัตตสัญญา นะสุภสัญญาสุภสัญญา นะเป็นแม่ระบอกที่เวีย เนื้อเนี่ยมาเลยนะอาทินวสัญญากับอนาทินวสัญญาความสำคัญว่ามีโทษความสำคัญว่าไม่มีโทษ ปหานสัญญาปหานสัญญาความสำคัญนะถึงการละการไม่ละ นะ ราคะสัญญาวิราคะสัญญานะความจำถึงความกำหนัดความจำถึงความปราศจากความกำหนัด นิโรธสัญญานิโรธสัญญาความจำได้ถึงความดับความไม่ดับสัพพโลเกอภิรตสัญญาสัพพโลเกอภิรตสัญญาความสำคัญถึงความยินดียิ่งความไม่ยินดียิ่งในโลกทั้งปวง สัพพสังขาเรโสนิจจสัญญาสัพพสังขาเรโสนิจจสัญญาความสำคัญว่าความเที่ยงหรือความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง อันนี้คือวิสมาธิมือติดบานติดมาเลยติดนะ เพราะว่าธรรมะเวียนแค่มาค้างมันเจริญ เลื่อยเจริญกรุ่งนะ เจริญความหมาย นะ เราบางคู่เนี่ยนะ แน่นอนมันแน่นอนมันแน่นอนนะนิจจังอนิจจัง นะ ความ ละออความมันละออสุภะอสุภะนะ แม่เองแต่มือตมัดมาเลยไม่เคยมาเลย แต่การศึกษาการปฏิบัติที่มือ เคยจุ่มมือเคย ครบนะจึงเจริญเจียนจึงเจริญ นะ จึงเจริญเบกจึงเจริญยางจึงเจริญโลก นะ แต่ละมิติเข้าใจอย่างนาแต่ละภพแต่ละภูมิก็อย่างนา ด้านวิชาด้านอวิชชา นะความเจ็บก็อย่างนาความมันเจ็บก็อย่างนา อาการของความเจ็บอาการของความมันเจ็บก็อย่างนา นะความเจ็บทางพเนกความมันเจ็บทางพเนกทางจะจีจะมองดาโตกลงจะทะเลาะจะเหิมนี่ก็อย่างนา นะอวิชชาของพเนกวิชาของพเนก นะวิเจียของพเนกกับวิเจียของพเนกนี่ก็อย่างนา มันทาของจะจีของจะมองของ เมื่อของโตกลงของจัดของตนเฮิมนี่ก็อย่างนา นะ จะต้องศึกษาจึงเจริญญาณเกิดอาการของตัวหน้าเกิด สภาวะของตัวหน้าเกิดเรื่องของตัวหน้า ก็ต้องขยายสตินะ เพราะว่าสัญญาวิเมนนังขันธ์ห้า วิเมนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์คำว่าสัญญาก็ขยายโมโตไปสัญญาต้นหอยนะ คำว่าสัญญาขันธ์กองสังขารกองสัญญานะ วิเมนนี่วิเมนไอเนวสัญญานาสัญญาติ นะ วิเมนจรัญญาคำว่าสัญญานี่ นะ วิเมน จรัญระดับจรัญประเภทนะ ก็ต้องโยมตอเนี่ยตัวนาเรื่องมวยเนี่ย มีโนตราคลานะ มีเมียนเรื่องมวยคลาก็ยังมตอเนี่ยหมด โอ้ยโนของเนี่ยนังบานเคยนะวิเมียนจรัญลา ก็นังบานดิ่งนะ นังบานเข้าใจกันเดี๋ยวนี้ไปกระจายโนตรโนเตร มันบ้านโยมประกอบเนี่ยมือบ้านโยมมารุมเนี่ยมือ วิได้เคลียอย่างนาเวียประเชงเคลียอย่างนา นะ เรื่องมวยเคลียอยู่แกว่าเป็นโน มีเมียนจรัญความหมายจรัญญา นะจำมีเมียน รูปสัญญาสัทธสัญญาคันธสัญญารสสัญญาโผฏฐัพพสัญญาธรรมสัญญา จำรูปจำสเลงจำ กลิ่นจำรสเจียดนะ จำสัมผัสกระเดารเงียจำเท่า นะ นี่คำว่าสัญญามีเมียนจรัญญามันเมียนแต่สัญญาดอกเว้ย นะต้องมือจึงจรัญญา เวียกันบานคืนนะ ของแต่ละอย่าง นะ จักขุสัญญาความจำของพเนกเกิดอย่างนาอคิสัญญาเนตสัญญาโสตสัญญาฆานสัญญา นะความจำของจีเกิดอย่างนาฆานสัญญานาสิกสัญญา ความจำของจมูกเกิดอย่างนาชิวหาสัญญากายสัญญาความจำของ ดาของเมื่อ มุขสัญญาความจำของตัวคลุ้นเกิดอย่างนามโนสัญญาจิตตสัญญาเจตสัญญา เจตสัญญาเจตนา เจตสิกสัญญาเจตนาสัญญาวิเกิดอย่างนา นะความจำของตังเฮิมความจำของจัก ความจำบ้านของจักวิเกิดอย่างนา นะ นี่ก็ต้องมือเจนจรัญญานะ แต่ละอย่างในเรื่องของตัวนา เรื่องของคนเองเรื่องของนิติ นะพเนกคนเองหรือพเนกนิติจะเจ๊กจะมอก ดาดมัดตัวโคลนของคนเอง นะจะตังเฮิมของเองหรือของนิติต้องตกแยกมือตินะ ถ้ารูปสเลงกลันรสโผฏฐัพพะธรรมกาม นะของคนเองหรือของนิติ นะ វាក៏នឹងបានឃើញរឿងមួយគ្នាតែว่าវាមានច្រើនជ្រុងណាច្រើនเรื่อย ตัวเองបានពិចារណា បានដេញបានเข้าใจ นะเรื่องของตัวเองนะ มามือหนังสือก็เป็นเรื่องหนังสือ มันបានเตือนมาตัวเอง ไม่เมียนแสดงคละนะที่เองเตือนเองเตือนเข้าใจ นะตั้งแต่เมียนเนาแต่เมียนเรียนบานศึกษามันบานพิจารณาบานประกอบ ก็เลย นะ มันบาน ดิ่งมันบานเข้าใจมันเลยกล่าวตัวครูกล่าวจัด นะนี่คือบางอย่างการปฏิบัติไม่ต้อง เล่งขังคราวคละนะเล่งทุกสั้นนะ ชั่วคราวสันพักคละ เพื่อนบานโมพิจารณามาประกอบ นะตัวครูคนเองตัวครูคนยืนนี่ไง จัดคนเองเกิดอย่างนาตัวครูคนเองเกิดอย่างนา นะส่วนมากจะมือแต่ของเอตินะจองบานแต่ของเอตินะ แต่ของเองก็มีอะไรแต่ก็โดยมันมือประกอบมันพิจารณา นะมันทาตัวละเอียดมันทาตัวกระตัวกราวตัวกระนอง นะมีเมนประมาณเจนมีเมนประมาณเซอร์ นะ อันนี้ก็ต้องศึกษา นะการปฏิบัติบานตัวชงายตัวลาวมันต้องตัวกำลังจัดนี่ไง นะ มาตัวชงายก็มันเคยของคนเองตีนะ มาเข้าใจของคนเองคนเองที่ก็มันประเซ็งที่เนี่ยนะ มวยที่นี่หน่อยนะ แต่ละภาษาก็อันเฮามาได้ที่เนี่ย นะแต่ละความเข้าใจ สมมติบัญญัตินะ แต่ว่าก็น้องมันเรียนเฉพาะเฮาก็เด้งแต่สภาวะเด้งแต่ อาการ เธอหน้าที่นะ มันเด้งแต่เฮาอย่างนาพอสมมุติก็เด้งเฮาข้อเฮาเต้าสเลยสมมุติข้อสมมุติเต้าสเลย นี่คือวิเมนจรัญญาบางอย่าง ก็เลยต้องเลงภาระบางอย่าง นะคำคราวทุกสันเพื่อนบ้านมาพิจารณามาประกอบ มาเลงกับกันน้อยเวสรา นะ บางอย่างตัวลีทุกการทุกมือทั้งวันพอเลงบานก็เด็กอิสราจะพอตะเนา บางทีมันเป็นเรื่องของเองเรื่องของตีแต่เองตัวลีทุกตัวกันทุกนะ เวียก็เลยเกิดภาระนะทั้งที่เป็นเรื่องของเอง แต่ความมันเด่ง ความมันเข้าใจนี่เหย ตัวจับเปียกเนี่ยไปตี นะ ตัวลือก็เลงมันบานมันเข้าใจลีทุกกันทุกก็เลยทุกมันนะ อาคนเองทุกมันพอเองเลยตัวลีคนไปตีตีนะ เปียกกับเปียกตีเปียกของสอกเสรนะเด้งคอเด้งเท้านะ บางทีเรื่องคนเองที่มันเข้าใจที่นะ ได้เรื่องโลกสองก็ นะโลกสองก็มันเข้าใจสภาวะของโลกโยมก็เข้าใจสภาวะของโยมอันนี้ พยายามจะเอาแต่โลกเกิดตามที่โยมต้องการคือตะเมน น นะ มาลูกจองเอาโยมเกิดตามที่ลูกต้องการ นั่งขัดโลกเตตามโลกเต นะนี่นี่ต้องมือของ บางอย่างเรื่อง เนี่ยมา เขาเนี่ยมาเพศเนี่ยเราเนี่ยมาภาวะเราเนี่ยมาหน้าที่ นะ ตามเรียนหน้าที่ของตนเอง ลูกก็เธอหน้าที่ของลูกโยมก็เธอหน้าที่ของโยม นะนี่ก็ถือว่า นะ บานเธอหน้าที่ของเองในมุนกับบานลือโยมปรับถาโอ้ ปรับจะปรับถาลบบานจะเด้อสระเล็กนะ นี่ก็สระโครงการที่งบราชการวิจี นะนำมาลบมาเงยนี่เฮยโยมนี่มาถ้าตมามันเธอ หนังสือตัวไอ้อำเภอมาเก็บมาแก่ก็พงพยายนำ คเนียกลบนะยังปัญหาอยู่ตามโลกละนะ มีบางอย่างกึด นังเธอประโยชน์มันบ้านมือถาศึกษามือเกียนะเธอบ้านที่บอลกราวสเหมาะมันเหมาะ มีเมนไว้ที่เองต้องเรียนต้องศึกษานะ เมนแต่กึดจองเธอไว้เธอบานเลยมันเมนอยู่มันเป็นแต่กนงวัดเวมันยาก นะกนงวัดเธอไว้เธอไว้ก็มันเป็นแบบนี้ก็ มีกระเพาะถ้าเธอบานมาเกิด ระบาดเกิดระบาดสำโรงเนี่ย ตัดสินใจมักเมื่อย ที่เอาความรู้เท่าไม่ถึงการอยู่เกิดผู้นำ นะสกเราเองก็เด็กหนอนะบางอย่างก็ อันนั้นมันเข้าใจนะมันละเอียดนะ ความมันเข้าใจมันละเอียดนี่เธอเกิดปัญหานะมีปัญหาเกิดจากสกสวยก็ปัญหาเกิดผู้นำนะมันเข้าใจมันเด็กเรื่อง มันเด็กหน้าที่ของตนเองนะ มาเด็กหน้าที่คนเองเธอหน้าที่คนเองก็เจริญหน่อยเธอหน้าที่เธอหน้าเอง เธอเจริญนะบางทีคิดเจริญแต่ไปข้อบางอย่าง นะเรื่องแบบเรื่องนะ นางตัดสินใจแบบไม่เมื่อยนะมันต้องศึกษามันต้อง ผลกระทบไม่ต้องศึกษานะผลกระทบตามเวียนในเสด็จกลับปัญหาตามหมดไม่ต้องศึกษาอยู่ ทางคราวเวียนเธอจะต้องศึกษามือ นะตัวนาแบบมีปัญหาก็ต้อง ศึกษามือเกียรตินาแบบมีปัญหาก็เธอบานเลยนะมีเมนเจริญอย่าง เนี่ยในการพัฒนาบางอย่างแทนที่จะเจริญเสื่อมนะ บางอย่างเองธรรมดามันแก้ไขมันนี่ก็เสื่อมไม่ต้องแก้ไขมันเจริญบาปนี่มันเองก็ เองมันเราได้แก้ ไม่ไปเดิมโนยาก สมัยสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจสภาพ การเรียนไม่ไปเดิมนะชุมชนมันก็ไม่ไปเดิม มีประโดลื่นนะประโดลื่น นะจึงเจริญอย่างนี้ก็พัฒนาตัวอย่างลื่นบางอย่างก็มันบันพัฒนาได้เจ็ดเองก็ มาบันฝึกมาแต่เรื่อยเป็นกวยพัฒนากวยเจ็บกวยเด้งกวย ស្គាល់តែញោមមិនเคยសូត្របាន ក៏គួយហាត់សូត្រទៅក៏សូត្របាន សូត្របានក៏មកแปลផង ថាទីឯងសូត្រវាប្រែថាយ៉ាងណា វាមានความหมายយ៉ាងណា ទីអាត្មាបានមកសូត្រឲ្យស្ដាប់នេះហើយណា សូត្រក៏ต้องមកអធិប្បាយថាវាមានមកខប្រមាណយ៉ាង แต่ละอย่างก็ขยายទៅទៀតណា មានคำอธิบายក្នុងបទសូត្រនោះហើយណា វាអាចមានគ្រប់ខ្លះ មិនគ្រប់ខ្លះ វាต้องเพิ่มเติมส่วนที่វាខាតណា ណា នេះវាកើតหลัก គេហៅหลักความรู้ណា វាក៏អាចមានណា គ្រប់ខ្លះ មិនគ្រប់ខ្លះ ឯងក៏ต้องទៅមើលវាខាតទៅណាខ្លះណា ទៅណាវាต้องขยาย ต้องเพิ่มណា ដូចរោគចុះ រោគភ្នែក ត្រចៀក ច្រមុះ អណ្ដាត ទងខ្លួនណា នេះរោគចិត្តនេះណា រោគណា កាយរោគោ មโนរោគោ រោគតើមនៅណា កាមរោគោ រោគកាមណា កាមរោគណា ណា វណ្ណរោគោ រោគវណ្ណៈណា ណា វណ្ណរោគណា ណា ចិត្តរោគោ រោគចិត្ត វាកើតយ៉ាងណា រោគความគិតណា នេះវាមិនមានอยู่ บางโรคក៏មិនមាន มันបានระบุទុកក្នុងបទសូត្រណា ពីដើមមកសូត្រក៏ខយាយឲ្យញាតិញោមបានដឹងថា វាមានរោគទីมันបានប្រាប់ទុក វាមានរោគមានតិចតិចណោះ អានេះសម័យពីដើម រោគសម័យពីដើមណា សម័យនេះพัฒนาการโรคគឺទៅនៅដេកណា ណា អានេះគឺមកឯងเข้าใจក៏វាមានច្រើនយ៉ាង រោគថ្មីថ្មីកើតមករឿយៗណា ណា พัฒนาการของโรคក៏មានការพัฒនាដូចគ្នាហើយណា វាមានច្រើនយ៉ាង យើងต้องศึกษา មកទៅមើលតារបស់អតីត เดี๋ยวប្រហែលឆ្នាំមកហើយណោះ ណា មកមើលបច្ចុប្បន្ននេះ บางทีវាក៏ត្រង់គ្នាខ្លះ មិនត្រង់គ្នាខ្លះណា ទៅថ្មីកើតមកកំពេកំពើកណា មកឯងមិនបានសិក្សាមើលជាក៏នឹងគិតថាវាមានតែតាមតម្រាសំណោះ វាមិនพอទេណា តម្រាណា វាแค่บางช่วง บางระยะណា វាអាចเหมาะ แต่บางช่วงบางระยะก็ต้องមើលថាវាខាតទៅណាណា វាមិនមានទៅណាណា ទោះវាកើតថ្មីតែថ្ងៃតែថ្ងៃវានៅណាណា គ្រូបាអាចារ្យបានប្រាប់ទុកទេណា ក៏เลยต้องមកศึกษา មកค้นคว้าเพิ่มเติมตลอดเวลา ជីវិតមនុស្សឯងតែละថ្ងៃក៏ប៉ះច្រើនយ៉ាងอยู่ ជាខ្លះ មិនជាខ្លះ ខកខ្លះ ត្រូវខ្លះ ក៏ต้องพัฒนาปรับปรุงแก้ไขแต่ละថ្ងៃ ឲ្យវាជាឡើង ថ្ងៃមិនប្រាប់ปรุงแก้ไขក៏នៅចុះហើយណា ណា ទៅមុខមិនបាន เพราะว่าទៅជំពាក់ទៅចាស់ខ្លះណា មិនដេញនឹងទៅយ៉ាងណាខ្លះ มันមានความรู้ มันមានความเข้าใจ มันមានความគិតណា ที่នឹងพัฒนาบางอย่าง บางอย่างគិតបាន บางอย่างគិតមិនបានណា អានេះគឺការต้องរៀន ថ្ងៃវាមានสื่อ មានច្រើន កំពេកំពើក មិនបានចូលរួមនេះក៏មានความรู้ មើលតាមโทรศัพท์ មើលតាមโทรทัศน์ណា តែละสื่อที่ក៏ แสดงឲ្យឃើញច្រើនយ៉ាង មិនថាភ្លេងមិនថាអីក៏នៅច្រើនណា ឯងមើលในแง่ของธรรมะมือของโลก มีเจริญเรื่อยเจริญบุญ นะพอปฏิบัติเรียนพอปฏิบัติមកមើលស្ដាប់ผมใจไว้กันบาน เพิ่มนะความเจ็บความดิ่งสตินะ แต่บางอย่างเองก็ต้องปฏิบัตินะโดยเจริญสวดมนต์โดยเจริญจิตสงบ พอจิตสงบไปเรื่องประกลัวคง ระบาดที่ผ่านโมทางพเนกจะมองดาโตโคลนจัดตังเฮิมของเอง เวียนพิจารณาคือเจี๊ยบนะคือจะบาดเจงแดง นี่คือศึกษาเรื่องนี้นะ ศึกษาเรื่องทางพเนกนะวิเมสเลคลาที่เองเคยบานพอเรียนบาน ศึกษาเรื่องของสเลงนะสเลงนี่โจรทางจีมีเมสเลคลา ศึกษาทางกลั่นกลั่นประโอกลั่นประโอกกลั่นเซลกลั่นแบบนานะนี่ศึกษาทางจมูกนะ ศึกษารสเกียรติของอาหารไปเอ็มปลายละวิง นะจะไงมันจะไงมันก็ยังนานะอันนี้ศึกษาทางดาทางเมือดมันก็ศึกษาภาษาตินะ ศึกษาทางโตโคลนกระเดาเกิดอย่างนาเมียเกิดอย่างนานี่ศึกษาเนี่ยนะ มโนศึกษามนศึกษาเจตศึกษาเจตนาศึกษาเจตสิกสิกขา นะ เจโตสิกขาศึกษาเรื่องของทางเฮิมเกิดอย่างนา ระบาดโจมทางเฮิมธรรมารมณ์พงทารเมียนวิคลาเกียร์ตมันเกีย จตสิกขาศึกษาทาง จัดทางความคิดนะคิดเรื่องไว้คลาแต่ละเวลาแต่ละไง นะเรื่องความปรารถนาความต้องการนะ ศึกษาพเนกจักขุสิกขาหรืออธิศึกษาเนกสิกขาหรือศึกษา ทางเจกโสตสิกขากัณสิกขานะ ศึกษาทาง จมูกฆานสิกขานาสิกาสิกขาศึกษาทางดา นะชีวสิกขาหรือศึกษาทางเมือดนะมุขสิกขา ศึกษาทางโตกรุณกายสิกขานะเคยเห็นแต่ละการเรียน นะเรียนแต่ละอย่างแต่ละเรื่อง การเรียนของพเนก นะจีจะมอนดาโตกรุณ จะเจริญทางเฮิมพเนกจีจะมอนดาโตกรุณจะเฮิมศึกษาเรื่องของสเลงกลันรถ นะโตตภะทารกามขึ้น เดี๋ยวแต่ละอย่าง เดี๋ยวบานศึกษาบาน คืนบานเก่งบานไม่ใช่ไหน อ่านหนังสือมันเจ๋งก็แต่ศึกษาบานศึกษาเราที่เคยที่ลือหน่อย นะเรื่องกลางเรื่องกลางก็ศึกษาโดยถือความเข้าใจ มันเป็นแต่ตอนโตเรียนมาอย่างนะ นั่งระบบมาอย่างการศึกษาเรียนเจริญแบบ นะเพียงแต่เรียนใบประกาศนะแต่ความรู้มีก็เมียนยาตปริญญาตีรณปริญญา สันติรณปริญญาปหานปริญญาตทางกปานะวิกัปนะภานะสัญจิกนะปฏิปัสสธินะปฏิปัสสธินะปหานปริญญา นิสรณะปหานะปริญญาขึ้นเลยนะ มีอนุปริญญามีมหาปริญญาទៀតนะ คำว่าปริญญาคือមានតែយ៉ាងណា ที่វាដេញខាងច្រមុះខាងភ្នែកច្រមុះដាក់ទៅខ្លួនចិត្តទៅលើของខ្លួនเองนี่ นะ វាប្រសេងจากที่เอง นะ กลิ่นข้างក្រៅกลิ่นตามระบบกลิ่นរបស់ខាងក្រៅទៅខ្លួន แต่พอมาปฏิบัติมาเรียนរបស់នៅទៅខ្លួនទៅ นะโอ้ยบ้านยังตัวខ្លួនវាឆ្លាស់ណា ប្រៀបធៀបខាងក្រៅខាងក្រៅมันប្រាប់ណា របស់នៅខាងក្រៅទៅខ្លួនចិត្តជូនខាងក្រៅវាក៏เลย นะมันเคยตัวខ្លួនเองมันเคยចិត្តខ្លួនเอง นะ พอมาปฏิบัติแต่เคยแต่สเกิลนะ ดิ่งตัวคุณเองเกิดอย่างนาพฤติกรรมเกิดอย่างนาเจียมันเจียอย่างนาขอเราอย่างนา นะนี่มาเข้าใจให้มันยากนะมันจะเข้าใจก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะ ลำดับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ปรำรวยเป็นไปตนับสุดท้ายนี้ก็ซ้อมญาติโยมตั้งจัดเติมบอลอยเตียน สมาทานเซลสดับ ตีนะครับบรุษนี่ก็ตบะเดชะพลวะปัจจัยญาติโยมในนั้นมีเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกเมียเถิด